โอเค อ่านักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดไปหน้าหกสิบสามนะ หน้าที่หกสิบสามนะลูกเราจะมาเรียนกันในเรื่อง อ่าการปฏิบัติการปฏิบัติตนตามสิทธิ และ เสรีภาพ ก็ อย่างที่เราได้เรียนกันมา เมื่อ สัปดาห์ สัปดาห์แรกๆเนาะในเรื่องของ อ่าสิทธิและเสรีภาพ อ่าในหน้าที่พลเมืองในหน่วยที่หนึ่งนะลูกที่เราเรียนกันเรื่องของสิทธิเด็ก อ่าสิทธิเด็กก็จะมีเรื่องของสิทธิการมีชีวิตรอด อ่าสิทธิที่จะได้รับการปกป้องสิทธิที่จะได้รับการพัฒนาและสิทธิ การมีส่วนร่วม แล้วก็ เราได้เรียนเรื่องของอ่า การละเมิดสิทธิเด็กไป ซึ่ง วันนี้เนี่ยลูกเราจะมาเรียนกันในเรื่อง การปฏิบัติตน เป็นพลเมืองดีตามบทบาทอ่ะไม่ใช่อันนี้สไลด์เก่าโทษที อ่าการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตาม สิทธิ และเสรีภาพ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติตนให้เป็นพลเมืองดีตามสิทธิและเสรีภาพเนี่ยลูก เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่า ไอ้คำว่าสิทธิและเสรีภาพเนี่ย มันคืออะไร สิทธินะลูกคำเนี่ยคำว่าสิทธิของบุคคลเนี่ย สิทธิเนี่ยมันคือสิทธิที่กฎหมายรับรอง ให้แต่ละบุคคลเนี่ย ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีสิทธิอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อ่าในนี้เขาจะบอกสิทธิในทรัพย์สินของตน หมายความว่าไงลูกหมายความว่าการที่หนูเนี่ยลูกทำงาน แล้วก็ หาเงินมาแล้ว นำมาซื้ออะไรเนี่ยสมมติเอามาซื้อรถหนูก็มีสิทธิ์ ในการเป็นเจ้าของรถคันนั้นก็คือสิทธิในทรัพย์สินของตนเอง สิทธิในร่างกายอ่าในชีวิตและร่างกาย อ่าสิทธิที่จะได้รับ อ่าสิทธิในการรับบริการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม ได้มาตรฐานและผู้ยากไร้มีสิทธิที่จะได้รับการบริการจากสถานบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือพูดง่ายๆลูก ก็คือสิทธิ การรักษาพยาบาลของทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองอย่าง ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย เท่าเทียมกัน สิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัว เกียรติยศชื่อเสียง และครอบครัว สิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ เว้นแต่ข้อมูลนั้นมีผลต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชน อ่า สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองด้านด้านการบริโภค และได้รับข้อมูลตามความเป็นจริง สิทธิที่จะได้รับการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ และได้รับแจ้งผลการพิจารณา และสิทธิ สิทธิที่จะมีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาและได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อ่า ทั้งหมดนี้ที่ครูกล่าวมาในลูก เป็นสิทธิที่เขาได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่า อ่า คนไทยทุกคนเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้าง อย่างเช่นสิทธิอันที่หนึ่งที่ครูบอกไปเรื่องของทรัพย์สิน ก็คือเป็นทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ตนเองเนี่ยหามาได้ มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ มีสิทธิ์ถือครองที่ดิน ถ้าไม่มี ถ้ากฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้นั่นก็หมายความว่า อ่า ทุกคนเนี่ยหาได้เนี่ยเป็นของรัฐหมด ทุกคนไม่มีสิทธิอะไร อย่างนี้เป็นต้นเนาะ สิทธิในร่างกาย อ่า ในชีวิตและร่างกายก็คือคนอื่นเนี่ยลูกจะมาละเมิดไม่ได้ ยกตัวอย่าง สมมุติ อ่า ไม่พอใจเพื่อน เราถือปืนไปยิงเพื่อน ทิ้ง อย่างนี้ได้ไหมลูก ฮะ ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการไปละเมิดสิทธิของเขาใช่ไหมลูก ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะมีกฎหมายมากำหนดไว้ในเรื่องของการไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ยกตัวอย่างอ่ะ สมมุติอ่ะ ยูโร ยูโรเนี่ยทำงานเก็บเงินมาซื้อทองใส่สักสิบบาท แล้วอยู่ดีๆเนี่ยอ่ะ อยู่ดีๆ ไอ้เจ้าลูกชิ้นธงเทพเนี่ย อยากได้มากเลย ธงเทพเอาไม้หน้าสามไปฟาดหัวยูโรแล้ว เอาทองสิบบาทยูโรมาเป็นของตัวเอง อย่างนี้ถือว่ากระทำได้ไหมลูก ไม่ได้ เพราะว่า อ่า เพราะว่าทองเส้นนั้นเป็นของใครลูก อ่า เป็นของยูโร เพราะว่ายูโรเนี่ยเป็นคนหามาด้วยตัวเองใช่ไหม แล้ว แล้วการที่ อ่า ธงเทพไปทำงั้น ธงเทพ อ่า ไปละเมิดสิทธิในทรัพย์สินของเขา แล้วธงเทพอาจจะโดนเรื่องของสิไปละเมิดสิทธิในชีวิตและร่างกายก็คือเอาไม้ไปตีหัวเขา อย่างนี้ใช่ไหมลูก อ่า อันนี้ก็คือเรื่องของสิทธิเนาะ สิทธิมันก็คือเป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ในกฎหมายเนี่ยลูก ว่าคนเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับอะไรบ้าง อย่างเช่นอ่ะเรื่องของการบริการด้านสาธารณสุข ถามว่าอ่ะทุกคนป่วยเนี่ยลูกทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยป่วย สามารถเดินเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้ทุกคน ถูกต้องไหมครับ อ่า นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาบอกไว้ในกฎหมายเนาะ รวมถึงสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย อ่า สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอย่างไร ยกตัวอย่างนะลูก สมมุติมีเด็กชายสองคน อ่า มีผู้ชายสองคน คนหนึงเป็นคนผิวขาวกับอีกคนนึงเป็นคนผิวดำ ทั้งสองคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายมาเหมือนกัน เดินไปแจ้งความที่โรงพัก ถามว่าทั้งสองคนนี้จะได้รับความเป็นธรรมเหมือนกันไหมลูก อ่า ได้ เพราะว่ากฎหมายเขากำหนดไว้ว่าประชาชนทุกคนเนี่ยที่เป็นคนไทยตามกฎหมายเนี่ยจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนพิการคนผิวดำผิวขาว หรือคุณจะเป็นคนเชื้อชาติอะไรก็ตามเป็นกะเหรี่ยงเป็นอะไร แต่ถ้าคุณมีสัญชาติไทยเป็นประชาชนชาวไทยคุณก็ได้รับการปกป้องคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน อย่างนี้เป็นต้นเนาะ <coughs> และสิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัวเกียรติยศ ครอบครัว อ่า อันนี้ใครก็จะมาละเมิดไม่ได้เช่น อ่า บ้านเรากลางคืนใครเข้าไปไม่ได้ อย่างนี้ เป็นการบุกรุกเคหสถานในเรื่องของสิทธิความเป็นส่วนตัวของเรา แล้วก็สิทธิที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานรัฐ ก็อันนี้ลูก เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้ รวมไปถึง อ่า ข้อนี้ในยุคปัจจุบันจำเป็นมากลูก สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองด้านการบริโภคและได้รับข้อมูลตามความเป็นจริง อ่า ตรงนี้ก็คือ เขาจะมี ตรงนี้ลูกเขาจะมีการกำหนดหน่วยงานขึ้นมาหรือตั้งหน่วยงานเราเรียกว่าสคบ ขึ้นมาเนี่ยให้คนเนี่ยลูกที่ได้รับความไม่เป็นธรรมในการซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยลูกไปเรียกร้องได้ หรือยังจะครอบคลุมถึงการที่ อ่า การโฆษณาเกินจริงนะลูก อย่างเช่น อ่า วิตามินตัวนี้ดีกินแล้วขาวภายในหนึ่งคืนตื่นเช้ามาหน้าขาวเลยอย่างเงี้ย ถามว่าโฆษณาเกินจริงไหมลูก อ่าอ่าเพราะฉะนั้น ถ้าใครถูกละเมิดสิทธิข้อนี้เนาะเราก็สามารถไป ร้องเรียนได้ที่ส สคบนะลูกไม่ใช่สบคนะ สคบย่อมาจาก คณะกรรมการ อ่าคณะ ครูจำชื่อเต็มไม่ได้แต่มันคือสคบแต่ถ้าสบคมันคือศูนย์บริหาร จัดการโควิดนะลูก อย่าจำสลับกันนะ และ สิทธิที่จะได้อ่า การเสนอเรื่องราวร้องทุกข์และได้รับแจ้งผลพิจารณา อันนี้ก็คือในเรื่องของ การร้องทุกข์ต่อศาลแล้วก็ การพิจารณาคดีเนาะทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน แล้วก็ สิทธิที่จะได้มีส่วนร่วมในการบำรุงรักษาและได้รับ ได้รับ อ่า ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อ่าตรงนี้ก็คือ ครูยกตัวอย่างง่ายๆลูก มีใครมาบอกไหมว่า ออกซิเจนตรงนี้ เป็นของฉันเธอห้ามมาหายใจใช้ออกซิเจนของฉัน เขามีใครมากำหนดไว้แบบนี้ไหมลูก อ่านี่ไงลูกก็คือสิทธิข้อนี้ก็คือทุกคนเนี่ย มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยลูก แล้วพื้นที่ป่า ป่าเนี่ย เขาบอกไหมว่าอ่ะห้ามคนที่เป็นผู้หญิงขึ้นไปเที่ยวนะให้แต่คนที่เป็นผู้ชายขึ้นไปเที่ยวได้ มีไหมลูก อ่าไม่มีเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้รับ ประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเท่าเทียมกันทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศน้ำ หรือ ป่าไม้อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้น จากที่ ครู อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยลูกสิทธิเนี่ยมันก็คือเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดขึ้นมาลูกว่า คน แต่ละคนเนี่ยลูก ควรจะได้รับอะไรมีสิทธิอะไรบ้างตามที่กฎหมายกำหนด ทีนี้ เมื่อเราดูเรื่องสิทธิไปแล้ว เราก็ต้องมาดู เรื่อง เสรีภาพของบุคคล เสรีภาพ ความหมายของมันก็ลูกมันก็คือความอิสระ ฉันเป็นอิสระฉันจะทำอะไรก็ได้ แต่ภายใต้คำว่าอิสระภายใต้ว่าจะทำอะไรก็ได้ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายและไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นก็คือสิทธิที่เรา พูดกันไปเมื่อกี้นี้ลูก อ่า ยกตัวอย่างเช่นอ่า คำว่าเสรีภาพมันคือความอิสระจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ดังนั้น อ่าเอาเลย ยูโรอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ย เปิดเพลงเลยเสียงดัง ถามว่า ยูโรปฏิบัติตามสิทธิและเสรีภาพของตัวเองถูกต้องไหมลูก อ่ะ ปฏิบัติ อ่ะ พูดผิด อ่ะ ยูโรอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรจัดติดติดกัน ถามว่ายูโรเปิดเพลงเสียงดังเนี่ย มันเป็นการปฏิบัติตามเสรีภาพของยูโรถูกต้องไหมลูก ก็คือ อ่ะ เพราะว่า อ่ะ ยูโร อ่ะ ยูโรมีเสรีภาพก็คือเสรีภาพคือทำอะไรก็ได้ มีความอิสระ ถามว่าถ้ายูโรทำอย่างนั้น ยูโรบอกว่า อ่ะ ฉันมีเสรีภาพที่จะเปิดเพลงได้ ถามว่ายูโรพูดถูกไหม ไม่ถูก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสรีภาพนั้นมันต้องไม่ไปกระทบกับสิทธิของผู้อื่น ใช่ไหม อ่า เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ สิทธิที่จะมี อ่า ความเป็นส่วนตัวถูกต้องไหมลูก เพราะฉะนั้นการที่คุณอยู่ติดกัน มันจึงต้องมีการเคารพซึ่งกันและกัน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คำว่าเสรีภาพเนี่ย มันถูกว่าเรามีอิสระเราจะทำอะไรก็ได้ แต่มันก็ต้องไม่ไปกระทบสิทธิของผู้อื่น และไม่ผิดกฎหมาย อ่ะ ครูยกตัวอย่าง สิทธิในเคหสถาน ถามว่าในประเทศไทยเนี่ย คุณจะไปซื้อบ้านอยู่ตรงไหนก็ได้ ถูกต้องไหมลูก ใช่ไหมครับ เขามี อ่า เขาก็ไม่ได้บังคับใช่ไหมว่า อ่ะ คุณเป็นคนจังหวัดนี้ คุณต้องอยู่แค่จังหวัดนี้ อ่า คุณจะไปซื้อบ้านอยู่ไหนก็ได้ คุณจะเข้าบ้านกี่ทุ่มก็ได้ มันเป็นเสรีภาพ เป็นสิทธิของคุณ ถูกต้องไหมครับ ต่อมา อ่า สิทธิในการเดินทางและการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง อ่ะ ในการเลือกถิ่นที่อยู่ นี่ไง ที่ครูพูดไปเมื่อกี้ในข้อแรก เราจะเลือก เราจะ โอเค อ่า เราจะเลือกไปอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย หรือเราจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ถูกต้องไหมลูก เพราะมันเป็นเสรีภาพและเป็นสิทธิของเรา ต่อมา เสรีภาพในการสื่อสารถึงกันโดยชอบโดยกฎหมาย ก็คือเรื่องของการสื่อสารพวกนี้ลูก อ่า แล้วก็เสรีภาพในการนับถือศาสนา บางคนอาจจะบอกว่า เอ้า มันมีเสรีภาพตรงไหนอ่ะ ก็ในเมื่อหนูเกิดมา หนูไปถ่ายบัตรประชาชนมันก็มีอยู่ในบัตรประชาชนอยู่แล้ว ตรงนี้ลูก เขาก็จะอิงตามศาสนาของคุณพ่อคุณแม่เรา แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน หรือเราไม่อยากจะใส่ว่าเรานับถือศาสนา เราก็สามารถแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ได้ อย่างนี้เป็นต้นเนาะ นี่คือเสรีภาพในการนับถือศาสนา เราจะเลือกนับถือศาสนาอะไรก็ได้ ที่มันมีอยู่เนี่ย พุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู ได้หมดเลย ไม่มีใครบังคับ อีกข้อหนึ่งลูกก็คือเสรีภาพในการประกอบอาชีพ ถามว่าในกฎหมายเขามีกำหนดไว้ไหมลูกว่าอ่ะผู้หญิงต้องทำงานได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่นะ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นงานที่เป็นของผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงทำไม่ได้เขามีการกำหนดไว้แบบนั้นไหมลูกอ่าไม่มีเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายก็มีเสรีภาพในการประกอบอาชีพได้เหมือนกันทุกคนมีเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพของตัวเองได้แต่ก็เหมือนเดิมลูกอาชีพนั้นต้องไม่เป็นอาชีพที่ผิดกฎหมายเช่นค้ามนุษย์ค้ายาเสพติดอย่างนี้เป็นต้นเนาะอีกอย่างหนึ่งลูกก็คือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการโฆษณาแล้วก็การสื่อความหมายด้วยวิธีอื่นอ่าตรงนี้มันจะเป็นเสรีสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานแล้วลูกเนาะก็คือทุกคนเนี่ยลูกมีสิทธิและเสรีภาพที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้พูดหรือเขียนหรืออะไรก็ได้แต่มันก็ต้องไม่ไปกระทบผู้อื่นด้วยอย่างนี้เป็นต้นเนาะรวมไปถึงเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธอ่าเสรีภาพในการรวมกันตั้งเป็นสมาคมหรือสหกรณ์ก็ได้รวมทั้งการจัดตั้งพรรคการเมืองอันนี้ก็สามารถทำได้ทุกคนเนาะเป็นเสรีภาพที่อ่าพูดว่าเป็นเสรีภาพที่เราควรรู้ในระดับชั้นป ห้า ของเราแล้วกันลูกประมาณนี้ก็สรุปนะลูกเนาะสิทธิและเสรีภาพเนี่ยมันก็คืออ่าแป๊บนึงอ่าสิทธิและเสรีภาพเนี่ยลูกมันก็คืออ่าสิทธิมันก็คือเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดว่าคนเราเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้างส่วนเสรีภาพก็คือความเป็นอิสระเราจะทำอะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของของกฎหมายและต้องเคารพซึ่งสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นด้วยเช่นกันทีนี้ในหน่วยนี้ลูกชื่อหน่วยมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยครูก็จะขอบอกถึงคุณลักษณะหรือลักษณะของคนที่จะเป็นพลเมืองดีลูกหนึ่งเลยคนที่จะเป็นพลเมืองดีนั้นหนึ่งต้องเคารพซึ่งสิทธิสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นสองมีคุณธรรมความรับผิดชอบสามมีค่าค่านิยมประชาธิปไตยสี่มีระเบียบวินัยประพฤติตนประพฤติตามหน้าที่กฎระเบียบและกติกาของสังคมก็คือกฎหมายนั่นแหละลูกมีความรักความสามัคคีร่วมพัฒนาท้องถิ่นและปกป้องประเทศมีความซื่อสัตย์ไม่คดโกง ไม่นำสิ่งของของผู้อื่นมาเป็นของตน แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว มีความมุมานะ แล้วก็เสียสละแรงกาย ทรัพย์สินและเวลาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบ้าง อันนี้คือคุณลักษณะของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย อ่ะ มีใครสงสัยเรื่องของสิทธิและเสรีภาพไหมลูก มีไหม อ่า ถ้าถ้าไม่มีงั้น เดี๋ยวเราไปดูใบงาน โอเคไหมลูก ใบงานวันนี้ง่ายๆ เดี๋ยวครูจะพาทำในคาบ โอเคไหม อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะ เดี๋ยว เออ ครูไม่ได้เปิดสไลด์ใช่ไหมเมื่อกี้ แต่หนูดูในหนังสือตามอยู่ใช่ไหม โอเค ครูลืมกดแชร์ลูก ไม่เป็นไรเนาะ หนูไม่ไม่มีใครไม่เข้าใจตรงไหนใช่ไหมลูก อ่ะ ทีนี้ อ่ะ เรามาต่อเนาะ เรื่องใบงานของเราก็คือ ใบงานที่ สิบเอ็ด ลูก เรื่องสิทธิและเสรีภาพ ตรงนี้ง่ายๆ มีแค่สองหัวข้อก็คือ หัวข้อที่หนึ่ง สิทธิที่ฉันควรจะได้รับ ก็คือ หนูคิดว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิอะไรบ้าง หนูไปสืบค้นมาเลยทั้งจากหนังสือจากอินเทอร์เน็ตจาก Google สิทธิของเด็ก แล้วหนูเลือกมาสิว่า สิทธิที่หนูควรจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้าง และเสรีภาพที่ฉันควรจะได้รับมีอะไรบ้าง แค่นี้เองลูก ยากไหม ได้ เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวครูส่งไปให้ โอเค แค่นี้ แค่นี้เอง ยากไหมลูก โอเค งั้นครูคงไม่ต้องพาทำ ครู ครูคงไม่ต้องพาทำแล้วถูกต้องใช่ไหม สิทธิที่หนูควรจะได้รับหนูก็บอกอ่ะสิทธิการมีชีวิตรอด สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สิทธิที่จะอ่ะมีความเป็นส่วนตัวอะไรก็ว่าไป หนูก็หามาจากทั้งอินเทอร์เน็ตหาจากในหนังสือแค่นี้เองลูก แล้วเสรีภาพของตัวหนูเนี่ยที่หนูคิดว่าอ่ะหนูมีเสรีภาพอะไรบ้างที่ควรได้รับ หนูก็เขียนมาแค่นี้เอง เข้าใจเนาะคำว่าสิทธิและเสรีภาพมันแยกกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหนูสามารถหาได้เลย โอเคไหมลูก อ่า มีใครสงสัยอะไรไหม พอดีครู ทีแรกครูว่าครูจะพาทำในคาบแต่ทีนี้พอดูเวลาแล้วมันเหลืออีกไม่ถึงสิบนาที งั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวครูส่งให้ในไลน์แล้วให้หนูไปทำเนาะถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ค่อยถามโอเคไหมครับ โอเคไหมลูก อ่าถ้าหนูโอเคงั้นวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า โอเคโอเค โอเคเนาะอ่าวันนี้ไว้แค่นี้นะ โอเคโอเคเดี๋ยวครูเช็คให้ลูก อ่าโอเควันนี้ไว้แค่นี้ครับ โอเคโอเค วันนี้ไว้แค่นี้ลูกอ่ะกดออกได้เลยครับ อ่าออกได้เลยลูกครับสวัสดีครับลูก